หมอกหือป่ะ ฮะ
อ่า
เอ้ย
อุ้ย
ตาปล่อยมัน
เออขึ้นว่า
อุ้ย
ขึ้นว่าชวกว่ะฮะบ่เลี้ยง
เออ ต้น
เอาเลยยะ
เอ้ยเอ้ยถอย
อ่า
ถอย แต่หันลีลามันบ่หันกับเตือน
โอ้ยยัน
เออขี้นิบขี้นิบไหมฮะ
เออ ไปสู้กวางไม้บ่ได้แหละ
ไม่หูเก่าเปิดเอาฮื้อมา
อ๋อ
อันนี้แต่เก่าได้เทียมที่เก่า
ตายนี่นะ
โอ้ย
อ่าได้ได้ได้
อันนี้บักอันนี้บัก
แป๊บจอดนึง
จี้ก็ได้นะนก
ยี่ก่ะ
นี่ก่อนเดี๋ยวผมหันตัวนั้นนะ
ยี่ก่อนกับพอมันก็ล่ะ
เออ
ตัวนี้ได้เอาจี้เลยจี้เลย
แล้วแต่แล้วแต่จี้เลยจุดเองจี้เลย
ลองอันมันหันตัวเดียวอันกะตัวนี้บ่หันเนาะตัวนี้ได้หันแน่นอนนะตัวนี้มัน
สังเกตว่าได้ ทำอยู่ครับ โจรกวงอยู่โอ้
เป็นหยัง ฮะกวางกวางกวางเก่าสู้กวางใหม่บ่ได้บ่กะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเขาเฮ็ดก่อนอ๋อ เออบอเดี๋ยวก็จอดเออเดี๋ยวเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งลุงโทรหาใจเนาะ
อืมเอาอยู่ เอาอยู่
มาสอนเนี่ยมันผูกผมเจ้า
มันน้อยเลยกับนกอ่ะ
ฮะ
น้อยน้อยละหมดเสียเปรียบหมดอ่ะอันผมไปจนบ่ได้
เปิดได้เลยมั้งก็
อืม
จนถึงได้นะจามพอตัวนั้นยิ่งได้
เออ
อ๋อแปลงใจหากวางใหม่
เออเออเดี๋ยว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 ก็จะไปละ
น้อยละหมดอันผม
อืม
โอ้บ่ต้องหรอกบ่หนึ่งบ่หนึ่งงั้น
เอาละละจางยาแล้วป่ะ
บ่หนึ่งบ่หนึ่งงั้นลุงโทรหาเนาะ
เออบอกแม่สักอย่างนะ
เออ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  โอเคเนาะ ไอ
ทำแล้ว เออมาเล่นขี้ข้างกัน
เออเออ
เนาะเอาเหรอ
เออเออไอ เอารถเขาไปไหนเลยกันเดี๋ยวบอกเจ้
ลองขามไปแล้ว
เออเข้ามาไหนแล้วเออโอเค
หลอดบัดเลยนั่น
เออ โอเคโอเค
เก่งได้จัดเก่งอ่ะเสียเปรียบ
ดีอยู่นี่เนี่ยนบ
หืม
ปล่อยมันนิบ
ใช่ได้
ไปหู้น้ำฝนมัน
ขำก็แล้ว
เออขามเหรอ ขามเลยจี้เขาขาม
เอาไปเดินหันเดินหัน
ขาม ตั้งนอกมึงตายตั้งนอกมึงตาย เออขามขามขาม
โอ้ย
ขาม
โอ้ยโอ้ยเกี่ยวมาเกี่ยวมา
ขาม
เกี่ยวมา
ขาม
โอ้นี่ก็ม่วนอะละนะ
เกี่ยวมา เกี่ยวมาเกี่ยวมา
เออ
อันนี้ม่วนอะละเนอะ
เกี่ยวมา เกี่ยวมา
เอ้ย เอ้ย เออแดดีเนาะ
อยู่อ่ะ
นิบ
เอาเด้อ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 
โจรแต้เราใส่ก้อนเหนือให้กัน
ขามมาแล้วขาม
ขำกับแป้ว
ขามเนี่ยหู้ละหู้ผลละครับนี่นะขามเนี่ย
ขำกับแป้ว
กวางกวางเก่านี่น้อยกว่าแหละ
น้อยละหมด
น้อยมันลวด
น้อยละหมดเสียเปรียบหมดอ่ะอันอันผมมาเสียเดิมพัน
ขามนี่ก็พอแล้วหมอนบ
อืม
พอแล้วกันที่เอากะคู่
มันจะ
เดี๋ยวเออ
นี้มัน
ก้านแล้วมันจะก้านแล้ว
ฮะ
มันจะก้านแล้ว
หมายหมายความกวางเก่าจะก้านนี่นะ
บอกกล้านกพอแล้วบ่
บ่บ่กล้า
ป้ากวางเหนียวมันจะสาม
ฮะ
ดูมันพอแล้ว
เตี้ย
โอ้ย
เออใช่
พอพอพอ
เอาหมายความว่า
เออตัวนั้น
เสมอกันเหียเนาะ
ตัวนั้นแล้วเตี้ย
จามมาได้จามมาได้
อ๋อ จามบ่ได้ร้องบ่ได้
ดีกวางตัว
ตัวไหน
เออโอเค
ตัวตัวโคตรเหนียว
จะคว้าเดี๋ยวหล่น
ตัวนี้จะจนของผมใช่กะ
ใช่ตัวน้อย
อืม
ตัวน้อย
ปลา
ดู
ตัวพี่
โอ้ดีอยู่พี่น้อง ตัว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 
จัดหม้อนี่ตัว
หล่นไงอะ
ปลา กองเฮาไอ้กะไม่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวหล่นหูอย่างหุ่มหูใจสักอย่างนี่
ดอก
นั่น
โอ้ได้หนีบคอเหรอ
นั่น
โด
นั่น
นี่ไม่มีแหง
ไปแล้วเด้อพี่น้องชาวไทยเฮ้ย
นั่นเอ้ย
เออตัวตะกี้เนี่ยพ่อเปียกของนี่เนี่ยตำรวจปิ๊งเนี่ย
เจ็บ เจ็บเลย
เจ็บยังปะ
เจ็บเลยใจเลย
ฮะเราเล่นมัน
ก็ได้
ไม่มีแหงไม่มีแหงเหรอ
เจ็บเลย
เอาเอาภูมิเจ้าไป
เอาไปขวางไว้
เออ
เปิดเล่นได้
แม่
เป็น
กู้นะ
ไม่ไหวรู้นี่
เปิดเล่น
ต้นกันนี่
เปิดเล่นกวางได้กู้นะมันโจนนะ
ฮะ
กวางได้กู้
นี่นี่
บนไอ้เครื่องเสียงของมันนี่ฮะเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวนัดนัด
ก่อยตะก่อยว่ะ
เฮียว่าลากกวางมาที่นี่กะ
นั่นนะวันวันศุกร์เดี๋ยวพันใส่เอง
เนาะตัวหมดเนาะเดี๋ยวตัวเดียวเนาะ
จนเล็กอ่ะจนเล็กอ่ะตะกี้ได้แล้วเหรอเก็บได้หน่อย
บอกมันคนท่าอยู่ฮะเนี่ย
ผูกจะไปลุยมันแก
เพราะว่ามันผูกว่าจะไปเชียงใหม่
เฮียว่าเอาเอากวางลากมาเลยเดี๋ยวเฮียมาเตรียมโจนเลย เหลือตัวเดียวอย่างแล้ว
จนว่าละ
ปีแล้วเหรอเหลือตัวเดียว
อ่าเขากันละนี่นะ
กี่ตัวก็สิบตัวเนาะ
เออ
ชิบหมอ
ตัวเดียวตัวเดียว
เอาละเดินทางแล้ว
มัน
ไปดู
พอละไอ้อะ
เอาเราอดน้ำทน
เออตัวนี้บิ๊กไว้ให้เจ้ามัน
แล้วเราอดน้ำทนมัน
เดี๋ยวเล่าให้เดี๋ยวเนาะโจรเนาะเขาเนาะ
โดนมั้ง
ไม่แบง ไม่ขอแบะเนาะ
อ๋อ
โอ้
เดี๋ยวก่อนมันจนจ้างเลยเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวก่อน
ใจเย็นใจเย็น
มานี่กับเอ
เออ
อ๋อเออ
มันจนจ้าง
โอ้เดี๋ยว
เอ
เตี้ยมันจนจ้างเตี้ย
เออรอเออเออได้ดีละเออ
อ เต้กะละ
มันจนจ้างเตี้ย
อ่า
ยกปวดผมขึ้นหนีเปิดก้นเราคิดนะ
มาได้ไม่ได้คืนคนเสีย
ถ้าจะโดนนี่นี่แพงนี่
เดี๋ยวเขาลงรถแล้วไปยกก้อนไปครับ
ถามหูเรื่อง
เปิดหาได้กันเนาะ
โอ้ย
ถามไปไงก็น้อยคน
วันนั้นมันเร็วขนาดไหนวันนี้มันขังงงแงงงแงงเหรอ
เงินกองแม่ก็เจ้า
คืนนี้คืนน่าจะคืนน่าจะเป็นอย่างนั้น
ถ้าบอก
เออมีแฮง
น่าจะเป็นนั่นเพราะว่าผลนั่นน่ะ
เจ้ามันจะโอเจ้าที่นี่ควรจะ
คนนะ
ผล
มา
แพงใบองุ่นเนี่ยแล้วไปห้อย
อธิบายรายละเอียด
เป็นข้าวองุ่นฝนตกน่าจะไหลใส่
เออ
ของคุณจะนั่นรู้
เมืองเด้อเอาสู้ตั้งตัวดิงง
เพิ่งสู้
นี่หน้าก็ได้
ดีแท้นะไอ้นะ
สุดมันนี่หัวหัวผลเนี่ยแน่
ผม ผมก็รอดูอากาศกวางตั้งครับว่าจะไปจะได้กินอ้อยครับ
เออ ใบแพงเนี่ย
เอาละมา
ตัวเดียวเปียบกันไว้แล้วผมไปสู้นะ
เดี๋ยวน้อยเอาละ
แต่ละแต่ละ
เอากวางตั้ง
จี้ขาหลัง
เออวันนี้
ซื้ออ้อย
สวัส
ลุงแดงมัน
ตัว ของพ่อหลวงตัวไม่ได้เอาไปห้อยให้มาเลย
ที่ว่าใส่ปุ๋ยนะ ผมไม่ใครมั่นใจอะเอาคือกวางตั้งกิโลก็นะ
เออ
ว่ากินถ้าบึดปิกไปถ้ามันเป็นยังไงเออเอาคือกวางอันนี้กินได้
ละไว้เป็นเจ้าเลย
นำไป
อ๋อในปู่มันหมดเป็ดเหรอ
เออมันก็
ครับแม่นเนาะ
กูมันงอก
หูร้อย
อืม ผมไปห้อยขึ้นเก้าองุ่นเนี่ย
เพื่อนละเพื่อนลำไรอันหมด
อุ้ยหลำ
ไง
อืม
อันดาบ นวล
ทำแปลงดู
คนเอาสามหมอกันนั่น
เออนี่จำนวนมาหอนพักเว้นน่ะ
แต่แต่แต่ ปวดแพงมันเนี่ยลืม
โอ้โหโถหาอยู่ปุ่น
มันพักเว้นเอานี่นะไปเงาไหนหมู่
เออ เออพะเยาอยู่
ไป
อืม เอาจึงไว้ก่อนลูกจึงไว้ก่อน
เอวพะเยามาลากลากไปจนพะเยา
ออนกับมัน แล้วหลวงพ่อโต
หลักเมียไปตัว
เฮ้ ยเฮ้ยเบอร์กัดตัวสู้คนเดียวเหรอลูกพี่
ถอดนะถอดหน้าสื่อเนาะ
ครับอยู่
เอ้ยสองสามละ
อย่างเดียว
กำนี้ซ้ำตันแกบ่เฮ้ยกำนี้
เอาละ
ตันติ๊กบ่เฮ้ยตู้
เขาหลวงพ่อโตหลวงพ่อโตไว้สถาออนแกเบิ้งเด้อ
อืมเอาเลย
กำลักมันแห้งแห้ง
เห็นกัน
สั่งตอนโดนย้ายนะมั้ย
แต่ละผมพ่นนั่นเนี่ยแห้งใบองุ่นเนี่ยแล้วไปห้อยไว้เนี่ยตัวละหนึ่งตัว
สั่งตอนโดนย้ายนะมาเอา จุหัวอย่างหัวละ
แต่ละแต่ละตัวมาสู้สักตัวเอากวางนี่ยุบเพื่อนเก้าองุ่นน่ะที่ใส่ห้อยไว้น่ะ
เล่นมาเลย ออกมา
ดีเดี๋ยวที่เราได้กับมาสู้นะจนอาจารย์ตามมาสู้นะจะตาย
ขาสอง ต้องเอาขารู้ให้ครับบ่ได้ขาบักแป้ง่ายอ่ะ
เออ
เออพอมันดันหน่อยดันหน่อยนะ
นอกกวาง
ผมมันไอ้ตัวกินนอกกรงผมมันนั่นก็เป็นนอกแหละ
นอกกวางหมดเป๊กคำละ
อ่า
เป๊กแก
ผมได้เขาเห็น
เอ้ย
ขากลางได้เลยโดนขากลางได้เลย
แกม
ปืนมันยาว
ไอ้
ตัน
ปืนมันยาวเลย
ไม่แรงคำละ
เดี๋ยวเดี๋ยวขายเดี๋ยวหน่อย
โอ้ยเจ็บเหนือฮัดนี่นะ
เดี๋ยวขายก็ได้แค่
เออนั่นแหละ
ของของยังเก่งเดี๋ยวได้จืดที่ลุงเขาก็เพื่อน
อืม เ
เอ
น่ะ
ออ
อเอาใจหอมมันนี่เดี๋ยวกันง่ายตีกัน
มันเสมอห้าร้อย ก็ได้ก็ได้ของฟ้องเหรอเสมอ
ง่ายตีอยู่กันลูกเฮ้ย
เออนั่น
ห้อยปืนเราก็ตักกบมันนี่
ไหนกะ
โอ้
อ้ามาไว้เตี่ย
เออ
ก็เราจะผมผมมันนั่นนะมันดูแกเนาะ
อืม
เอาแหมแล้วทำแล้ว
คำสาม
นี่สูสีนะนี่
เอาละ
สูสีละ
ยัง
เออหอดออกเลยเหรอวันนี้มาสู้ข้ามจะอันเหรอเนาะ ข้ามมาได้ดีบิด
ดีอยู่ฮะ
มาหล่อมาหล่อมาหล่อ
ออกเลย สลัดมาก
ตัวดีดีอยู่
มาหล่อ
เออ
มาหล่อ
เออ
ขามแหมหม้อเออ
อืม
ทดสอบค้ามก่อนวันนี้เริ่มได้ทด
ยกแขนก่อน
เริ่มทดสอบข้างแต่
ทดสอบทดสอบความเหนียว
อืม
ไหลออก
ยกยกจากมัน
โดนแล้วข้างๆโดนแล้วตะกี้โดนหนึ่งดอกแล้วเหรอ
แต่แล้ว
โดนหนึ่งดอกแล้ว
ผู้ดำนี่นะหยิบผู้แดงนะผู้ดำโดนนะผู้สั้นหยิบ
เห็นไม่ยากหน่อยมันคอมันแข็งกว่า
ใหญ่
จ้างเพื่อน
มันไงเออ
ใหญ่
มวยไม่นี่ค่ะฟังม่วงไว้ไว้
หลวงตัว
เออนั่น
เออจะฝืนจะบ่ฝืนเนาะเป็นว่างก็เตยเนาะกวางโดนที่น่ะ
ขึ้นมาขึ้นดู
จามปอกคุกวางนี่
ฮะเหมือนเนาะ
จามปอกคุกวางนี่
เอ้าขาวแหม
เออนั่นน่ะ
ไอ้ยาว่ามันได้ดีมันไหลเหรอ
จามปอกคุกวางนี่
จางแล้วเหรอจางแล้วเหรอ
นั่น
ไอ้ยา
นั่นน่ะ
โอ้มีกี่ต้มจำต้มดำ
เดี๋ยวหน้าเขาเองอะ เดี๋ยวหน้าเขาเองอะ เขายัง
จะกิน
เออนั่นเขียวเขียวมีเสียงของ
บอก
อีกาจังน้อยเฮ้ย
บอกอยู่สวนกันเนาะอันนั้นน่ะ แต่เนี่ยเนี่ยเก้าหยางมันมันหยาง
เออ
ตัวยังนะ
สงครามหกสิบบาทไหนไป
ถ้าคนใจมาแน่แล้วโลดแล้วเนาะ
ง่ายง่ายหมอ
มามา
ง่ายหมอซุปคอเลยอืมก้อนยาวเลยนะนี่นี่ให้อภัยนะเอฟไป
อืม
ไล่ติ๊กนี่เนาะไล่
โอ้ ของมาแล้วว่า
นั่น
อ่ามาหานี่ปะตุงมุงกุ้งโดนแต่เขาอะนะ
อ่ะยกเลย
ตัวมันใหญ่อยู่ไหนเราอาจจะเป็นยังเหรอ
มันนัก ไงเนี่ยแดงมันจำยังไงนั่น
สวนสวนก็แมงนูน
ปวดเอาเนี่ย
จำไงน่ะเล่นข้างก็ได้นอกในสยามแล้ว
โอ้
โอ้ยยอ
ย
โอ้เนี่ย
หมดห่ามึง
รถเก่งจะมาปะทะสิบล้อ
อะไร อ่าได้
สิบล้อกับรถเก๋งเนี่ย
อ่า
ยอมมันหาง
ป้อมกันเลย
ไปครับเนี่ยไปหมัก
ก่อนไปสินตามบอลบอลบ้านตันเนี่ยเหงาจะเนี่ยแล้วก็
เออป้ามันเขาไม่ได้ดีเนี่ยแต่มันข้ามไม่ได้ดีมันดีเนาะ
นั่นนะแล้วก็เขามันจะโดนเปิ้นเปิ้นชื่อว่าคอยคอยเปียวอีบ่
กี่กูเกินนะ
อืมเออพูดกัน
ตก
แค่สองเตี้ยยกมาเตี้ย
น้อยหรือน้อยเนาะ
น้อย
ก้านเตี้ย แล้วไฟหันไฟมาลุ้นนี่ก็ได้เอามาเลี้ยงโจรใหม่ในท่าก็ท้อบักควายเปียวไปสินโจรน่ะเดี๋ยวไปเล่นมากำหนึ่งกำสักกำหัวไปควายโปดไปเนี่ย
พี่น้องเหลือกี่ตัว กล้ามไหมกะ
ตัวเดียวตัวน้อยๆนะ
น้อยๆมันนั่นนี่ละ เนี่ยในกลุ่มนะนะมันกำลัง ชุดมัน
เอ้ยเอ้ยวิทยายุทธล่ะ
อืม
กำลังแต่งไม่หากอ่ะ
โอ้
เออ
ยเอ้ย ข้ามเขาข้ามเขาข้ามเขา
ไปเร็วเร็วเย้
เอามันสู้ด้วยนะ
เขามันสั้น
นี่ล่ะ
มะเตี้ยได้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 
โอ้จะไปแต่นั่น
ไปอ่ะมา
โดนมันมันก็จะไปอยู่ฮ่า
เอาตัวหน้าเอาตัว
ฮ่าเอาละแฮมเบะเดียวไปละ
แห่หัวจะโดน
เอาแฮมเบะเดียวไอเอาแล้วเอาแล้วมีอาการละ
เอาเลยมาเลยข้าม
เอา เอามามีอาการละ ขาแหละขาแหละแล้ว
ข้าม
ขาแหละขาแหละแล้ว ขาแหละขาแหละแล้วเอ็ด
ข้าม
ขาแหละแล้ว
มาข้ามมาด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 า
อ้าว โดนแฮมสักดอก
เก่งเก่งละครั้งจุย
อ่าโดน โดนหนีบข้างสักกำเลย
เออโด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 กำลังให้
มีอาการแล้วเนอะ ให้มาแล้วปุ๊บ ปุ๊บ
นั่นนั่นนั่น
เออเออเออเบอ
ปุ๊บเออนั่นน่ะเออ
จะนี่กะจางเงี้ยเออเหรอ
นี่กะ
เออจ่างไปกับน้อยเนาะ
อืม
น่าอร่อยอะ
อ่ารอ
ไม่หลอกเนอะ
มีแววเลยไอ้นี่
ดีดีอยู่หน่อยเนาะ
อืม
แต่มันงัดตัวใหญ่งัดได้ขนาดนี้เลย อ่ะนั่นจะได้จุ๊กกวงสู้ได้ป่ะ
จุเอาขนาดละกูจะเก็บจอรถนี่นะ
งอมละ ตัวไหน
ออกเลย
เปรียบได้กูสองสามตัวไอ้แบบไม่ได้จนน่ะ
โอ้โหมาสู้เลยพี่กับมาสู้
อ่า
เดี๋ยวกันเนี่ยไป
กูเหงาเนี่ย
พอติดหน้ามาแล้ว
หอประชุมหมู่ทิพย์นะ
เล่ม
เลี้ยงกวางน้อยกะ
เอาเข้าไปเอา
อ้อยสาวกอมบอเลย
เฮ้ยเขาเปลี่ยนตึงวันเนี่ย เปลี่ยนหน่อย
ไอ้อย่างอันเขา
หลอกเอากับพี่
บ่บ่ต้อง
มันเลาะนะ
ไอ
เฮ้ยเฮ้
้
ยเอาอะไร
ยา
อ่
ไอ้
อ่ะ
ไอ้
า
ยา
อ่าได้หมายหัวแล้ว
ไปเต้ไปเต้
หมายหัวแล้วอ่า
เปิดกับมาดิมาสวะฮือล
เอาล่ะ
ว่าแล้ว
ู
ล็อกเหรอ
มันว่าไอ้ห่าแล้วหล่นหลักกูสวะนับรูปไรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งเอาสักอย่างมานับก็ได้
อืมเออไปละ
หนึ่ง
อืม
สองสามสี่ห้าเอา
ไป
แต่วันนั้นมันก็รู้ป้อมขนาดน่ะบ้านนี่
สอง
อ๋อมันบ่เอาละเนาะ
นี่มันบ่
อ่าสรุปแดงสู้บ่ได้เนาะ
นี่นะมันบ่เต็มนะ
อ่า
แดงสู้บ่ได้
อะไร อ่า
อ้อ แดงสู้บ่ได้ล่ะ
อาจจะอีนี่